วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศการสัมภาษณ์แรงงานสัญชาติเมียนมา กลุ่มแรงงานที่เปลี่ยนย้ายนายจ้าง ณ ศาลาบ้านกล้วย จังหวัดเพชรบุรี โดยในครั้งนี้ผู้บริหารบลจ เดอะ เฟิร์ส Good Man Group พร้อมนายจ้างได้เดินทางไปสัมภาษณ์แรงงานด้วยตนเอง มีแรงงานสัมภาษณ์สนใจสมัครจำนวนกว่า หกร้อยห้าสิบ คน ทางนายจ้างสัมภาษณ์ได้แรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นายจ้างหรือผู้ประกอบการท่านใดต้องการแรงงานกลุ่มเปลี่ยนย้ายนายจ้างติดต่อได้ที่บลจ เดอะ เฟิร์ส นะคะ ศูนย์ สอง เก้า สี่ เก้า ศูนย์ หก เก้า เก้า ค่ะ